เที่ยวกรุงโคเปนเฮเกน Day 2 นะครับ อันนี้เป็นโคเปนเฮเกน Day 2 นะครับ เมื่อวานเราเที่ยวโคเปนเฮเกน Day 1 ไปแล้วนะครับ ซึ่งเรามาถึงโคเปนเฮเกนประมาณ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเวลาไม่มากนะครับที่จะ Discover Copenhagen นะครับ Day 1 เมื่อวานนะครับ อันนี้เราก็จะต่อกันที่ Copenhagen Day 2 นะครับ ก็เดินไปขึ้น metro นะครับ ที่ Copenhagen Central Station นะครับ แล้วก็ลงที่สถานีออสเตอร์พอร์ตนะครับ ตอนนี้ออกมาจากออสเตอร์พอร์ตแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินไปที่เที่ยวจุดแรกนะครับ ก็คือเป็น Little Mermaid นะครับ อันนี้เป็นท่าเรือก่อนถึง Little Mermaid นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Little Mermaid นะครับ Little Mermaid เป็นรูปปั้นเงือกน้อยนะครับ ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ รูปปั้นเงือกน้อยนั่งอยู่บนก้อนหินนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะริมอ่าวโคเปนเฮเกน ถัดจาก Little Mermaid นะครับ เราก็เดินเท้านะครับประมาณ 600 เมตรนะครับ เดินไปยังสถานที่เที่ยวที่ 2 นะครับของ Day 2 Copenhagen นะครับ ก็คือป้อมปราการคาสเตเลตนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป้อมปราการคาสเตเลตแล้วนะครับ คาสเตเลตนี้เป็นป้อมปราการแห่งโคเปนเฮเกนนะครับ หรือว่าเราจะเรียกเป็นโคเปนเฮเกน Citadel นะครับ ด้านในก็ประกอบไปด้วยค่ายทหารโกดัง และก็โบสถ์คาสเทลสเกอร์เคนนะครับ มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆ สวนสาธารณะ แล้วก็กังหันลมตั้งเด่นอยู่ด้านหน้านะครับ ถัดจากป้อมปราการคาสเตเลตนะครับ เราก็เดินเท้าไปประมาณอีก 600 เมตรนะครับ เพื่อมาที่นี่ครับเป็นเกเฟียนฟาวเทนนะครับ เกเฟียนฟาวเทนเป็นน้ำพุนะครับ ที่มีชื่อเสียงของกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เกเฟียนฟาวเทนนะครับ การเที่ยวกรุงโคเปนเฮเกนวันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดี เพราะว่ามีลมแรงแล้วก็มีฝนตกระดับหนึ่งนะครับ เกือบครึ่งเช้านะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ถ่ายออกมาก็จะดูครึ้มๆนะครับ ส่วนนี้ไปที่ท่าเรือนูฮาวอีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อวานไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตอนกลางคืน เมื่อกี้นี้เป็นท่าเรือนูฮาวในตอนกลางวันนะครับ ต่อจากท่าเรือนูฮาวนะครับ เราก็จะไปต่อกันที่โบสถ์เฟเดริกนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์เฟเดริกนะครับ หรือว่า Marmorkirken นะครับ อันนี้เรียกอย่างว่า Frederik's Church หรือว่า Marble Church นะครับ โบสถ์เฟเดริกหรือโบสถ์หินอ่อนนะครับ ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์หรือว่าเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกานะครับ ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ ซึ่งเราไปกันมาแล้วนะครับ ส่วนที่ถ่ายอยู่นี้เป็นพระราชวังอามาเรนบอกนะครับ หรือว่าเป็นอามาเรนบอกพาเลส เป็นพระราชวังฤดูหนาวของเดนมาร์ก และก็ยังใช้เป็นที่ประทับของราชวงศ์ในปัจจุบันนะครับ ส่วนที่ถ่ายอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นพระราชวังคริสเตียนบอกหรือว่าคริสเตียนบอกพาเลสนะครับ อันนี้ก็เราก็มาอยู่ที่พระราชวังคริสเตียนบอกหรือว่าคริสเตียนบอกพาเลสแล้วนะครับ ที่ เมื่อวานเรานั่งรถผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของคริสเตียนบอร์กพาเลสนะครับ พระราชวังคริสเตียนบอร์กนะครับ ตั้งอยู่บนเกาะสล็อตโฮเมนนะครับ บางครั้งพระราชวังแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่รับรองแขกของราชวงศ์เดนมาร์กนะครับ เป็นหนึ่งในพระราชวังที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศเดนมาร์กนะครับ เป็นพระราชวังที่มีอายุถึง 800 ปี ที่ด้านข้างของพระราชวังคริสเตียนบอร์กก็จะมีโบสถ์ที่เปิดให้เข้าฟรีนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ที่อยู่ติดกับคริสเตียนบอร์กพาเลสนะครับ หรือว่าพระราชวังคริสเตียนบอร์ก อันนี้เป็นโบสถ์ที่อยู่ติดกับพระราชวังนี้นะครับ ถัดจากพระราชวังแล้วก็โบสถ์ที่ไปมาแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปที่ destination ต่อไปนะครับ ก็ขึ้น metro นะครับ เพื่อไปลงที่ destination ถัดไปนะครับ ก็คือเป็น Church of Our Savior นะครับ Church of Our Savior นะครับ เป็นโบสถ์พระผู้ไถ่นะครับที่ถ่ายอยู่นี้นะครับ เป็นโบสถ์พระผู้ไถ่หรือว่าเป็น Church of Our Savior นะครับ ก็โบสถ์พระผู้ไถ่นี้นะครับ เป็นโบสถ์ที่อยู่ติดกับชุมชนที่เรียกว่าเป็นฟรีทาวน์คริสเตียเนีย ตอนไปโบสถ์นี้ก็ไม่ได้เข้านะครับ เนื่องจากเขามีพิธีกรรมอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ที่ถ่ายอยู่นี่จะเป็นคริสเตียเนียนะครับ คริสเตียเนียหรือว่าเป็นฟรีทาวน์คริสเตียเนียนะครับ เป็นชุมชนที่ได้ชื่อว่าเป็นชุมชนเสรีไม่ขึ้นต่อรัฐนะครับ ภายในมีบ้านพักอาศัยหลากสีสันนะครับ ที่คนในชุมชนสร้างขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถซื้อขายกัญชาในชุมชนได้อย่างเสรีด้วยนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของฟรีทาวน์คริสเตียเนียนะครับ หรือว่าเป็นชุมชนคริสเตียเนียนะครับ ก็ถ่ายได้แค่ด้านหน้า เพราะว่าข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ เป็นกฎของชุมชนนี้นะครับ ถัดจากฟรีทาวน์คริสเตียเนียนะครับ เราก็จะเดินทางเข้าไปที่ City Center ของกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับที่เดินเท้านะครับ เพื่อจะไปขึ้น metro แล้วก็ไปที่โคเปนเฮเกน City Center นะครับ แล้วก็เราก็ได้แวะไปที่ร้าน Espresso House นะครับ เป็นร้านคาเฟ่นะครับ ขายพวกกาแฟขนมปังนะครับ เมนูที่สั่งก็คือเป็น hot chocolate นะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ ก็ร้านคาเฟ่ Espresso House นะครับ เป็นร้านคาเฟ่ที่เห็นได้โดยทั่วไปนะครับ เมื่อมาเที่ยวกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ ส่วนนี้เป็นร้านขาย magnet นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายคุกกี้นะครับ ที่เคลมว่ามาจากโคเปนเฮเกนจริงๆนะครับ ประเทศเดนมาร์กนะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ที่โคเปนเฮเกน City Center แล้วก็ได้แวะไปที่ร้าน ลาจิซิโมนะครับ เพื่อกินชูโรสนะครับ อันนี้ที่ร้าน ลาจิซิโมนะครับ ก็สั่ง ชูโรสมากินนะครับ ชูโรสมีต้นกำเนิด มาจากประเทศสเปนนะครับ ส่วนนี้เป็นชูโรสที่ ลองชิมนะครับที่ City Center ของกรุงโคเปนเฮเกน ส่วนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เป็นโคเปนเฮเกน City Hall นะครับ โคเปนเฮเกน City Hall เป็นศาลาว่าการเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ ที่ถ่ายอยู่นี้เป็นโคเปนเฮเกน City Hall นะครับ เป็นศาลาว่าการเมืองโคเปนเฮเกน แล้วก็ หน้า City Hall นี้ก็จะเป็นโคเปนเฮเกน City Hall Square นะครับ หรือว่าเป็นจัตุรัสนะครับ หน้า โคเปนเฮเกน City Hall นะครับ เรียกว่าเป็นโคเปนเฮเกน City Hall Square นะครับ แล้วก็อยู่ติดกันกับ โคเปนเฮเกน City Hall Square นะครับ ก็คือสวนสนุก ทิโวลินะครับ เป็นสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะนะครับ ที่เรียกว่าเป็นทิโวลินะครับ ซึ่ง เราได้ไปมาแล้วเมื่อวานนะครับ แต่ว่า ได้เห็นแค่ด้านหน้าแล้วก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนสนุก ทิโวลินะครับ หรือทิโวลิการ์เด้นส์นะครับ เป็นทั้งสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในแล้วนะครับ ก็คือซื้อตั๋วเข้ามานะครับ ด้านในก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็มีการขายของนะครับ จัดเป็น Christmas market นะครับ ก็คือ ด้านในของสวนสนุกทิโวลิเนี่ย ก็จะมีทั้งสวนสนุก สวนสาธารณะ แล้วก็ร้านค้านะครับ แล้วก็มี Christmas market มาจัดนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายในของสวนสนุกทิโวลินะครับ อันนี้ต้องซื้อบัตรผ่านเข้ามานะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้เปิดให้ เข้าชมฟรีๆนะครับ สวนสนุกทิโวลิหรือว่าทิโวลิการ์เด้นส์นะครับ เป็นหนึ่งในสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ทิโวลิเป็นทั้งสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ตอนที่เราไปก็เป็นช่วงเดือน November นะครับ ก็จะมีการจัด Christmas market แล้วก็มีการประดับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นทั้งสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะนะครับ มีทั้งเครื่องเล่นที่มีความทันสมัย แล้วก็ เครื่องเล่นแบบดั้งเดิมนะครับ ก็จะมีพวกรถไฟเหาะชิงช้าสวรรค์ แล้วก็เครื่องเล่นต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงดนตรีนะครับ มีการแสดงไฟต่างๆนะครับ ในบางโอกาสนะครับ สวนสนุกทิโวลิมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ของเดนมาร์กนะครับ โดยที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมแล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นแหล่งแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบและก็ศิลปินหลายคนนะครับ รวมถึงนักเขียนอย่างฮันคริสเตียน แอนเดอร์เซนด้วยนะครับ แล้วก็ทิโวลิเนี่ยยังมีสวนสวยๆที่ใช้เวลาในการเดินเล่นได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกให้เลือกซื้อมากมายนะครับ ตอนที่ไปก็ใช้เวลาในการเดินเที่ยวสวนสนุก แล้วก็ สวนสาธารณะแห่งนี้นะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่นเครื่องเล่นนะครับ แค่เดิน ชมด้านในอย่างเดียวนะครับ ก็โดยรวมก็จัดเป็นสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะที่ สวยงามมากนะครับ ยิ่งมี Christmas market มาลงช่วงเดือน November พอดีนะครับ ก็จะทำให้ยิ่งมีสีสันแล้วก็สวยงามมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก นักเขียนที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็คือนักเขียนฮันคริสเตียน แอนเดอร์เซนนะครับ แอนเดอร์เซนเป็นนักเขียนชื่อดังชาวเดนมาร์กนะครับ ซึ่งเคยมาเยี่ยมชมทิโวลิ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการเขียนนิทานของเขาหลายเรื่องนะครับ แล้วก็รวมถึงวอลต์ดิสนีย์นะครับ ก็ได้มาเยือนทิโวลิแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบ สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่แคลิฟอร์เนียด้วยนะครับ จากการมาชมสวนสนุกทิโวลินะครับ ก็ตามรูปเลยครับ ทิโวลิเป็นสวนสนุกที่สวยงามจริงๆนะครับ ทิโวลิตั้งอยู่ในใจกลางกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ ใกล้กับโคเปนเฮเกนเซ็นทรัลสเตชันนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกหลากหลายนะครับ มีของเล่น มีเสื้อผ้านะครับ แล้วก็สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของสวนสนุกนี้นะครับ ในทิโวลิก็มีร้านอาหารหลากหลายสไตล์นะครับ ตั้งแต่ร้านอาหารในบรรยากาศหรูหรานะครับ ไปจนถึงร้านอาหารที่เสิร์ฟอาหารท้องถิ่นแล้วก็ของหวานนะครับ ในเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ซึ่งเราไปในช่วงนั้นพอดีนะครับ ในช่วงคริสต์มาสทิโวลิจะเปลี่ยนเป็นดินแดนแห่งความฝันนะครับ โดยมีไฟประดับสวยงาม แล้วก็มีตลาดคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยของขวัญแล้วก็ขนมอร่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นดินแดนแห่งความฝันจริงๆนะครับ ซึ่ง สวยงามมากนะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพรวมบรรยากาศทั้งหมดนะครับของสวนทิโวลิหรือว่าทิโวลิการ์เด้นส์นะครับ ซึ่งเป็นทั้งสวนสนุกแล้วก็สวนสาธารณะนะครับ ใจกลางกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ ก็เมื่อออกมาจาก สวนสนุกทิโวลินะครับ เราก็จะเดินต่อไปยังโคเปนเฮเกนซิตี้เซ็นเตอร์นะครับ ก็จะเข้าไปเดินเล่นในเมืองนะครับ เดินชมเมืองของโคเปนเฮเกนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ซิตี้เซ็นเตอร์นะครับ ก็จะมีร้านขายของต่างๆนะครับ อันนี้เป็น Espresso House นะครับ เป็นร้านคาเฟ่นะครับ ที่ เห็นได้แทบจะทุกมุมนะครับในกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ ส่วนนี้เป็น Christmas market นะครับ ที่จัดแถวแถว City Center นะครับ เราก็จะเดินผ่านพวก Christmas market นะครับ แล้วก็เราจะไปที่สถานที่ต่อไปนะครับ ก็คือเป็น Copenhagen Cathedral นะครับ Copenhagen Cathedral นะครับถึงแล้วนะครับ ก็คือเป็น Church of Our Lady นะครับ เป็นมหาวิหารแห่งโคเปนเฮเกนนะครับ โบสถ์นี้นะครับเราได้เข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะครับ เมื่อกี้เป็นภาพด้านนอก อันนี้เป็นภาพด้านในนะครับของ โบสถ์นี้นะครับ ก็จะเป็นทั้ง ภาพด้านในแล้วก็ภาพ ด้านหน้านะครับของ Copenhagen Cathedral หรือว่า Church of Our Lady นะครับ หรือว่าเป็นมหาวิหารแห่งโคเปนเฮเกน ถัดจาก Copenhagen Cathedral นะครับเราก็เดินเท้านะครับระยะทางประมาณ 500 เมตรนะครับเพื่อไปยัง The Round Tower นะครับถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็น The Round Tower นะครับที่ถ่ายอยู่ The Round Tower คือหอคอยเก่าแก่ที่สุดในยุโรปที่ยังใช้การอยู่นะครับ ปัจจุบันถูกใช้เป็นสถานที่ชมวิวสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นการชมวิว มุมสูงนะครับ เพื่อเห็นเมืองทั้งเมืองของโคเปนเฮเกนนะครับ อันนี้ที่ The Round Tower นะครับ ถัดจาก The Round Tower นะครับเราก็เดินเท้านะครับระยะทางประมาณ 900 เมตรนะครับ เพื่อไปยังปราสาทโรเซนบอร์กนะครับ อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับที่ปราสาทโรเซนบอร์กหรือว่า Rosenborg Castle นะครับ อันนี้จะเป็นภาพ ด้านในของปราสาทโรเซนบอร์กนะครับ หรือว่าเป็น Rosenborg Castle นะครับ ก็ด้านในปราสาทนี้นะครับ ก็จะมีสวน The King's Garden นะครับ อันนี้เป็น The King's Garden นะครับ เป็นสวนด้านในของปราสาทโรเซนบอร์กหรือว่า Rosenborg Castle นะครับ ถัดจากปราสาทนี้นะครับ ก็จะนั่ง metro นะครับ เพื่อไปที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็น สวนสาธารณะซูเปอร์คิเลนพาร์คนะที่ถ่ายอยู่นี่นะครับ สวนสาธารณะ ซูเปอร์คิเลนพาร์คนะเป็นสวนสาธารณะที่โดดเด่นสะดุดตาด้วยพื้นถนนสีดำตัดกับเส้นถนนสีขาวนะครับ ถ้าเห็นพื้นถนนสีดำตัดกับเส้นถนนสีขาวแบบนี้นะครับ และอยู่ที่กรุงโคเปนเฮเกนนะแปลว่าเราอยู่ที่สวนสาธารณะ ซูเปอร์คิเลนพาร์คนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะชื่อดังนะครับของกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ ถัดจากสวนสาธารณะนะครับ เราก็ได้นั่ง metro นะเพื่อกลับมาที่ เขตท่าเรือเก่าแก่หรือว่านูฮาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งเนื่องจากเป็น destination อันดับหนึ่งนะครับของกรุงโคเปนเฮเกนนะครับสำหรับนูฮาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตึกหลากสีนะครับที่เป็นพื้นหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นตึก หลากสีนะครับที่เป็นพื้นหลังนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นแม่น้ำนะครับของ ท่าเรือนูฮาวนะครับ แล้วก็มีเรือจอดอยู่บน แม่น้ำนะครับ กลางแม่น้ำ ส่วนนี้เป็น Crispy Pork นะครับ หรือว่าเป็นหมูกรอบสไตล์เดนมาร์กนะครับ ที่แวะกินที่ร้านอาหารในย่านนูฮาวนะครับ อันนี้ก็เป็น Day 2 นะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศของย่านนูฮาวในยาม ค่ำคืนนะครับ ก็ Christmas Market ก็ยังเปิดอยู่นะครับ เนื่องจากเราไปช่วงเย็นๆนะครับ ยังไม่มืดมากนะครับ ถัดจากนูฮาวนะครับเราก็เดินเท้าเหมือนเดิมประมาณ 400 เมตรนะครับไปยังจัตุรัส Kongens Nytorv นะครับอันนี้เป็น Christmas market ที่ จัดที่ Kongens Nytorv นะครับเป็นจัตุรัสของกรุงโคเปนเฮเกนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ Christmas market นะครับ Christmas market ที่นี่นะครับจัดไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ คนก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่ จัตุรัส Kongens Nytorv นะครับ Christmas market จากจุดนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปถนนช้อปปิ้งนะครับ อีกถนนหนึ่งนะครับโดยใช้ metro นะครับ เราจะไปที่ Strøget นะครับ ที่ Strøget เป็นถนนช้อปปิ้งที่ยาวมากๆแห่งโคเปนเฮเกนนะครับอันนี้ถึงแล้วนะครับที่ Strøget นะครับ เป็นถนนช้อปปิ้งที่ยาวมากๆแห่งโคเปนเฮเกนนะครับเป็นถนนคนเดินแล้วก็ shopping street ที่มีความยาวที่สุดในยุโรปนะครับ ถนนสายนี้แบ่งออกเป็น 3 ช่วงรวมระยะทางทั้งหมด 1.8 กิโลเมตร และเนื่องจากมีเวลาเหลือนะครับจาก Strøget นะครับเราก็กลับมาที่นูฮาวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาซื้อ Danish Hot Dog นะครับหรือว่าเป็น Hot Dog สไตล์ เดนมาร์กนะครับหรือว่าเป็น Danish Hot Dog นะครับตามภาพนะครับ อันนี้ซื้อที่ย่านนูฮาวนะครับอันนี้เป็นร้านที่ซื้อ Hot Dog นะครับหรือว่าเป็น Danish Hot Dog นะครับ จากนั้นก็เดินทางกลับที่พักนะครับ ก็เป็นอันจบโคเปนเฮเกน Day 2 นะครับส่วนวันรุ่งขึ้นนะครับก็ขึ้น metro นะครับจากที่พักนะครับเพื่อไปลงที่โคเปนเฮเกน Airport นะครับตอนนี้อยู่ที่โคเปนเฮเกน Airport แล้วนะครับเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับจาก โคเปนเฮเกนนะครับเพื่อกลับไปยังบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนเครื่องบินนะครับ
ตอนนี้อยู่บน metro นะครับ เมโทรไม่มีคนขับ เหมือนขับเมโทรเองครับ
Rådhuspladsen.
ตอนนี้นะครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน 256 นะครับ เวลาประมาณ 9:40 ตอนนี้ก็อยู่ที่ พระราชวังอมอเลนบอร์ก เป็นพระราชวังฤดูหนาวของเดนมาร์กนะครับ ฝนตก แล้วก็ลมแรงมาก ตกปล่อยๆแต่ว่าลมแรงมาก อุณหภูมิประมาณ 4 องศาเซลเซียสนะ นั้นชุดแดงน่าจะเป็นทหาร เฝ้าวังนะครับ ก็นี้เป็นรูปปั้น ตอนนี้ก็อยู่ในสวนสนุกทีโวลินะครับ กรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับ เป็นสวนสนุกที่ประดับเรื่องของตลาดคริสต์มาสเข้าไปด้วยนะครับ ค่าเข้าคนละ 165 DEK นะครับ เด็กคือเงินเดนมาร์ก ก็ราคาไทยก็ 165 คูณ 5.2 นะครับ เป็นเงินไทย ก็จะมีทั้งเครื่องเล่น ร้านขายของ สวนสนุก แล้วก็ตลาดคริสต์มาสนะครับ อยู่ด้านใน เห็นเขาบอกว่าจะจัดแค่ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ต่อ 1 ปีนะครับ จัดปีละครั้ง อยู่ในสวนสนุกทีโวลินะครับ กรุงโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเดินวนไปตรงทางเข้านะครับ ทางเข้ามันจะประดับพวกต้นคริสต์มาสแล้วก็มีตลาดคริสต์มาสนะครับ
Men så skal vi lige aftale. Ja, vent lige lidt, ja, vi skal lige aftale noget. Er der noget af det, I andre godt kunne tænke jer at prøve igen? Eller
Jeg vil godt prøve båden.
Båden?
Eller radiobilen.
Radiobilerne synes jeg er bedre, fordi så er der ikke en af os, der bliver nødt til at...
ข้างหลังนั้นเป็นโคเปนเฮเกนซิตี้ฮอลล์ เดี๋ยวต่อไปจะไปถ่ายด้านหน้าของสวนสนุกทิโวลีครับ อันนี้เป็นทางเข้าของสวนสนุกทิโวลินะครับ ที่เมืองโคเปนเฮเกนนะครับ เมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ ที่เมื่อกี้ถ่ายบางคลิปแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่น ต่างๆ แล้วก็จะมีพวกร้านขายของนะครับ แล้วก็มีตลาดคริสต์มาสข้างในนะครับ แต่ว่าไม่ใหญ่มาก อุณหภูมิน่าจะประมาณ 2-4 องศานะครับ แล้วก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ นี่ก็จะมีพวกร้าน ขายของ หรือว่าจะซื้อคุกกี้เดนมาร์กไป ฝาก ป้าแม่เสี่ยปอนะ แล้วก็ พี่จับ นี่ครับสวนสนุกทิโวลินะครับ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมง นิดๆนะครับ
Do you reckon that's it there with the windmill?
อันนี้ก็เป็นทางเข้าที่เข้ามานะครับ ค่าเข้าก็ 165 SEK นะครับ 165 เซก คิดเป็นเงินไทยก็ 165 คูณกับ 5.2 นะครับ ก็ราคาประมาณเกือบ 1,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นข้างในนะครับสวนสนุกทิโวลินะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเดินซอกนี้หน่อย นี่เป็นภาพรวม เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับ 20 ไม่ใช่ 19 พฤศจิกายน 2566 ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่โคเปนเฮเกน City Hall Square นะครับ เป็นจัตุรัสของเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ ประเทศเดนมาร์ก อันนี้เป็นโคเปนเฮเกน City Hall นะครับ ศาลาว่าการของเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ และนั้นเป็นสวนสนุกทิโวลินะที่เพิ่งเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นลานตรงกลางนะ เป็น square วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมง 45 นะครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวจะเดินไปโคเปนเฮเกน Cathedral หรือว่า Church of Our Lady นะ เป็นโบสถ์ของเมืองโคเปนเฮเกนนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ตลาดคริสต์มาสนะครับ ที่โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก อันนี้ถ่ายบรรยากาศภาพรวมตลาดคริสต์มาสนะครับ โดยรวม ตลาดคริสต์มาสที่นี่จัดไม่ค่อยใหญ่นะครับ ที่เยอรมันใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะ
My brother and your brother are not really similar to each other.
แต่ว่าราคาของที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กนี่แพงมากนะ แพงกว่าเยอรมันประมาณ 50% ขึ้นนะครับ เยอรมันขายเท่าไหร่ที่นี่แพงกว่าคูณ 1.5 ขั้นต่ำนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนตก คนก็เลยออกมากันไม่เยอะนะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวม อันนี้ที่ท่าเรือนูฮาวนะครับ เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือนูฮาวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า นะครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก่อนที่พรุ่งนี้จะขึ้นเครื่องตอนเช้านะครับ กับบูดาเปสต์ฮังการีนะครับ ก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกร้านที่เปิดตลาดคริสต์มาสนะซึ่งส่วนใหญ่ก็ปิดกันแล้ว ฝั่งขวาเป็นร้านอาหารนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ริม น้ำนะครับ เขาเรียกเป็นท่าเรือนูฮาวนะครับตรงนี้